สวัสดีครับคุณครูและนักเรียนทุกคน นะครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญที่จะสื่อสารกับทุกคนนะครับให้รับทราบเกี่ยวกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดแนวนโยบายสำคัญ คือ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้และไปด้วยกัน ซึ่งเน้นการศึกษานะครับ เพื่อความเป็นเลิศและก็การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตนะครับการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศก็เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของลูกนักเรียนทุกคนให้ได้รับการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับอนาคต ส่วนการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชาติ ก็คือการทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่แห่งโอกาสทางการศึกษาที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน และช่วยให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้สร้างอนาคตที่ดีให้กับตนเองและครอบครัว นะครับนอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการ ยังได้กำหนดแนวทางแนวนโยบาย ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ เพื่อพัฒนาเยาวชนไทยให้เป็นคนเก่งมีคุณธรรมและปรับตัวได้ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คำว่าฉลาดรู้หมายถึงการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งเข้าใจสาระสำคัญและสามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างจริงอย่างแท้จริงนะครับ ฉลาดคิด คือการมีทักษะ คิดวิเคราะห์คิดอย่างสร้างสรรค์และแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล ฉลาดทำคือการลงมือปฏิบัติอย่างมีเป้าหมายมีความรับผิดชอบสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นะครับคุณครูและนักเรียนทุกคนครับหากเราทุกคนร่วมมือกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเราจะสามารถสร้างโรงเรียนของเราให้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยคุณภาพและความสุขในการเรียนรู้ ผมขอให้คุณครูทุกท่านมุ่งมั่นพัฒนาการสอนที่ส่งเสริมทั้งความรู้ความคิดและการลงมือทำและขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน พัฒนาตัวเองทั้งทางด้านวิชาการและทักษะชีวิตเพราะ การศึกษาที่จะนำไปสู่อนาคตที่มั่นคง และพวกเราทุกคนคือกำลังสำคัญในการสร้างอนาคตนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ขอบคุณครับ